สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก ได้ดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมต่อกลุ่มเป้าหมายก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน กิจกรรมเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้รุ่นที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 หลักสูตรการทำกล้วยหนึบธัญพืช และขนมข้าวตอกตัด ณ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประชารัฐหมู่ 12 ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก มีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 20 คน โดยมีกิจกรรมดังนี้ วันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 มีการบรรยาย 4 หัวข้อดังนี้ 1. การบริหารจัดการกลุ่มให้มีประสิทธิภาพ โดยนางจริยาสมวันดี พัฒนาการอำเภอเมืองพิษณุโลก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก 2. การบรรยายแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ และการจัดทำบัญชี โดยนายนิธิเอี่ยมสมบูรณ์ ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาพิษณุโลก 3. ช่องทางการจำหน่าย การตลาดออนไลน์ การพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ โดยนายจตุรันทองไทยนันท์ นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก 4. การแนะนำภารกิจสำนักงานจัดหางาน หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน และกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้าน โดยนางชนิดาอุ่นใจ เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางชนิดาอุ่นใจ เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน มอบวัสดุอุปกรณ์ระหว่างฝึกอบรม เพื่อใช้ในการอบรมตามหลักสูตรการทำกล้วยหนึบธัญพืชและขนมข้าวตอกตัด จากนั้นวิทยากรฝึกอาชีพ นางสาวพิชาออนเจริญภาพสัญชัย แนะนำวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนการทำกล้วยหนึบธัญพืช พร้อมทั้งให้ผู้เข้าร่วมอบรม ทดลองฝึกปฏิบัติจริงตามลำดับขั้นตอน ในวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา วิทยากรฝึกอาชีพ แนะนำวัสดุอุปกรณ์การทำขนมข้าวตอกตัด พร้อมทั้งให้ผู้เข้าร่วมอบรมทดลองฝึกปฏิบัติจริงตามลำดับขั้นตอน และในเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นางสาวพิชาออนเจริญภาพสัญชัย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ได้กล่าวต้อนรับจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก และจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก นายพงศักดิ์ศรีนามน ได้มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมจำนวน 20 ท่าน และได้มอบวัสดุอุปกรณ์ภายหลังเสร็จสิ้นการฝึกอบรม เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพ และกล่าวปิดโครงการค่ะ